ดีมบอกผมมาสักพักแล้วครับ ดีมบอกให้ผมตัดใจและให้ผมทำใจอ่ะเพราะเขาเจอคนที่เขารักและใช่สำหรับเขาจริงๆ เรื่องมันเศร้านะ ผมรู้สึกว่าคุณเบียร์เนี่ยเขาต้องมีอะไรที่ดีมากๆเลยอ่ะผมนั้นไม่มีนะครับ คุณเบียร์เขาทั้งเก่งทั้ง smart ทั้งหล่อโอ้ ผมดีใจกับคุณเบียร์ด้วยจริงๆเลยนะครับฝากดูแลดีมด้วยนะครับคุณเบียร์ คุณเป็นคนโชคดีมากเลยนะครับคุณเบียร์ที่ดีมเลือกคุณเนี่ยผมดีใจกับคุณจริงๆเลยครับผมขอให้พวกคุณเนี่ยรักกันเหมือนวันแรกที่คบกันดูแลกันให้เหมือนทุกๆวันที่คุณดูแลกันนะครับและคุณรู้ใช่ไหมครับคุณเบียร์ว่าดีมเนี่ยรักคุณมากแค่ไหนคุณจงรักดีมไม่เท่ากับที่เขารักคุณผมเนี่ยอิจฉาคุณจริงๆเลยครับคุณเบียร์ ผมต้องขอโทษจริงๆเลยอ่ะที่ไปร่วมงานแต่งงานทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเตะบอลโลกที่บราซิลอ่ะผมขออวยพรให้ทั้งคู่นะครับทั้งคุณเบียร์และคุณดีมีความสุขมากๆดูแลรักกันไปจนแก่เฒ่า สุดท้ายเนี่ยคุณเบียร์ผมรู้นะครับว่าคุณเป็นแฟนคลับตัวยงของผมเลย You will never walk alone นะครับคุณเบียร์